ครับ สวัสดีครับ ORP สาม นะครับ วันนี้มาอัปเดตข้อมูลในส่วนของ iPad ทุกรุ่นนะครับ ว่าจะมีราคาตกแค่ไหนนะครับ มาฟังกันครับ ครับ เริ่มจาก Gen เจ็ด อยู่ที่ หกพัน บาท Gen แปด อยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาท Gen เก้า อยู่ที่ แปดพันห้าร้อย บาท Gen สิบ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับ ในส่วนของมินินะครับ มินิสาม อยู่ที่ สามพันเก้าร้อย บาท มินิสี่ อยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย บาท มินิห้าอยู่ที่ เจ็ดพัน บาทนะครับ มินิหกตัวใหม่นะครับ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับ ตกลงมาเยอะเลยนะฮะ ในส่วนของ Air นะครับ ก็จะมี Air สามนะครับ อยู่ที่ แปดพัน บาท Air สี่ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท Air ห้า อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับ ก็เป็นอะไรที่ ลดเยอะเหมือนกันนะครับ ในส่วนของ iPad Air Mini แล้วก็แต่ละเจนนะครับ เพราะว่าต้นปีนะครับจะมาใหม่แน่นอนนะฮะ ในส่วนของ iPad นะครับ แล้วก็ในส่วนของ AirPods นะครับ ก็รอดูนะครับว่าถ้ามานะครับ ราคาจะเพิ่มขึ้นมากเพียงใดนะครับ เพราะว่า iPhone นี่ iPhone สิบห้า ก็ราคาขึ้นเนาะ ในส่วนของ iPad ก็น่าจะราคาขึ้นเหมือนกันนะครับ ครับ คลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย ถ้ามีข่าวใหม่ๆจะรีบอัปเดตให้ฟังนะครับ ครับ คลิปนี้สวัสดีครับ
สำหรับผู้ที่สนใจกาแฟกุหลาบนางฟ้า กาแฟเพื่อสุขภาพนะคะ โดยเราจะแปะลิงก์การสั่งซื้อไว้ให้ข้างล่างค่ะ จากปกติราคา สองร้อยห้าสิบ บาท เราลดให้ทันที ห้าสิบ บาท เหลือกล่องละ สองร้อย บาท ส่งฟรีค่ะ
แชมพูศิริราช แชมพูสูตรพิเศษอ่อนโยนต่อหนังศีรษะ ปราศจากซิลิโคน ช่วยบำรุงเส้นผมและหนังศีรษะให้ชุ่มชื้น เมื่อใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่อง ศิริราช Soft Care Plus มีส่วนผสมของวิตามินอ ีและโจโจบาออยล์ช่วยบำรุงผิวกาย ให้ความชุ่มชื้น ช่วยฟื้นบำรุงผิวจากความแห้งกร้าน เผยผิวเปล่งปลั่งและเรียบเนียน สามารถสั่งซื้อได้ทาง Shopee Medical ซี พี ที หรือกดลิงก์ด้านล่างคลิปได้เลยค่ะ
อยากแต่งต้องได้แต่งนะคะทุกคน บริการเช่าสินสอดพิสูจน์แล้วผู้ใช้บริการมากกว่า สองร้อย ราย รีวิวเพียบเชื่อถือได้ไม่เทงานแน่นอนค่ะ ความลับลูกค้าคือความลับของเราเหมือนกันเนาะ จะเช่าสินสอดเท่าไหร่ว่ามาเลยจ้า